ครับผม
ก็คือต้องย้ายตลอด
ค่ะ
ถ้ามันดังจัด
โอ
อ้ืม
ตามที่ปู่นับดูนะย้อนหลังดูที่ปู่ทำมา
ครับ
ทั้งเข้าตัวตรงตัวโต๊ดเนี่ยรวมแล้ว46งวดแล้ว
40ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เหมือนไปว่าเขา
FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้เรามีสายด่วนจาก ปู่หางเดียวนะครับผมเป็นเพื่อนกันใน เฟซนะครับผมนะฮะติดต่อกันมานานแล้วก็ดูตัวเลขของปู่ตลอดปู่ก็ส่งมาให้ตลอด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 โอ้ปรากฏว่าเลขปู่เข้าตลอดนะครับเนาะวันนี้ก็เลยขออนุญาต ขอเบอร์ปู่เลยดีกว่าโทรหาปรากฏว่าปู่บอกว่าปู่เข้ามา3 ปีแล้วนะ ฮะ ครับผมเอ้าเข้ามา3 ปีแล้วก็โอ้น่าสนใจแต่ปู่ไม่ออกนามนะครับผมกลัวปู่กลัวนะฮะ
แต่ปู่ไม่ออกนาม ค่ะ ไม่บอกที่อยู่
ไม่บอกที่อยู่ไม่บอกอะไรเลยนะครับเนาะเอาแต่ตัวเลขไปอย่างเดียวปู่ให้มา4หางนะฮะที่มาหางเดียวคือยังไงวันสุดท้ายจะเน้นแค่หางเดียวนะครับตอนนี้ได้มาแค่4หางนะฮะให้ไปจับดูก่อนนะครับผมแต่วันสุดท้ายปู่จะเน้นให้หางเดียวเอาตัวเลขจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับหลวงปู่นะฮะว่าแนวทางปู่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผม
อ้าวเจริญพร
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการกับปู่
อ้าวเจริญพรสุข
ครับผมเป็นไง
เจริญ
ฝนตกไหมครับปู่
แล้วก็ ตกเมื่อคืนนี้
ตกเมื่อคืนแหละครับ โหดิ
ตอนเช้าสว่างไสว
ครับ
เหมือนจิตใจพญานาคน้อยกับโอปอ
สาธุครับปู่
ว่าไง
ครับได้ยินข่าวนะฮะได้ยินข่าวหลวงปู่นะครับว่า ถูกมาจน ต้องย้ายวัดเหรอครับปู่
มันก็เป็นอย่างนั้น นะความเป็นจริง
อืม ครับผม
ก็คือต้องย้ายตลอด
ค่ะ
ถ้ามันดังจัด
โอ
อ้ื
ครับ
ม
บอกว่า คนพอใจมีคนไม่พอใจมี
ครับผม
ค่ะ
คนป้องกันกับคนที่ ต้องทำร้าย มันก็มีฉะนั้นก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือตัวเองบ้าง
อืม
ครับ เลขปู่นี่เป็นสูตรคำนวณเหรอหรือว่าเป็นนิมิตครับปู่
มันคือปู่จะบอก
ครับผม
นะ
ครับผม
วิธี เราตั้งวิธีการคือตั้งกำลังวันและก็ตั้งโหราศาสตร์
ครับ
เลขดวงดาว
ครับ
แล้วก็นำมาสวดเสร็จแล้วมันก็จะเข้าในนิมิต เราก็จับตัวเลขนิมิตที่มันเหลือ
อืม ครับผม
ทั้งหมดเลขตัวเนี่ย
ครับ
เอาไว้ตัวเด่นเสร็จแล้วก็มันก็มีส่วน ไอ้ตัวคำนวณก็คือเลขกำลังวัน
ครับ
เลขกำลังวันเนี่ยมันจะมีตัวตายตัวแทนเราก็เอาตัวตายตัวแทนนั่นแหละมาจับใส่แล้วก็ สวดดึงตัวเลขเขาเรียกว่าสวดดึงตัวเลขให้เข้าจิต
อืมสวดดึงตัวเลข
นะเมื่อมันเข้าจิตแล้ว นะ มันก็จะได้ให้ตัวที่เราตั้งจิตอธิษฐาน
ครับผม
นะ คือตัวนั้นแหละคือเป็นตัวออกเป็นตัวเด่น
ครับ
แต่ว่าวิชาตัวนี้ น้อยคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่ได้สมาธิจิต แล้วก็สมาธิที่นิ่งจริง
ครับผม
นะถึงจะทำได้
ครับ
เหมือนกับพญานาคน้อยเนี่ยทำได้แน่นอนแต่โอปอทำไม่ได้เพราะว่ามดแดงกัดตูด
ฮะ
นะ นั่งไม่ได้
<laughs> ครับหนักตูดนะครับปู <laughs> ครับผม ปู
ฉะนั้นว่า
ครับ
เลขทั้งหมด4ตัวที่ปู่ดึงเอาไว้นะมันจะมีอยู่อีก ชุดหนึ่งชุดเดียว
ครับ
หางเดียว
ครับผม
และก็ตัวเดียวที่ส่งไป
ครับ ครับอืม
เพื่อให้ เราได้ใช้ปัญญาและก็ดุลพินิจพิจารณาเอา นะ ถ้าถึงวันออกอ่ะบางคนนะถ้าปัญญาดีแล้วก็ไหวพริบดี ไม่ต้องโทรถามปู่เลยทั้ง4ชุดนั่นน่ะ จะมีอยู่ชุดเดียว ออกเจ๋งเป้งเลย
ตรงตรงอย่างเดียวหรือว่าโต๊ดครับปู่
เนี่ยปู่จะ
สามตัวตรงหรือเปล่าค่ะปู่
3ตัวตรง นะ
โอ
บางค้รั้งถ้ากำลังวันที่มันออกตรงกับวันอะไรมันมีราหูแทรกไหม
ครับ
มันก็ออกโต๊ด
โอ้
ถ้ามันไม่มีราหูแทรก นะอย่างเช่นงวดที่จะถึงเนี่ยมันจะออกวันพฤหัสใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ย มันเป็นมิตรเนี่ยมันเป็นมิตรกับตัวเลข ตัวไหน
ครับ
เราก็เลยมั่นใจได้ว่าเลขตัวนั้นนะ มันต้องออก3ตัวตรง เพราะว่าวิธีนี้ปู่ทำมาประมาณ20กว่าปี
อืม
ลองทำดู
โอ
ก็เลยมั่นใจ
้ ครับผม
ว่าใน4ตัวมีออกตรง โดยที่ว่าไม่ได้ว่า คือ3ตัวตรงเป๊ะๆเลยไม่มี ว่าจะเพี้ยนผิดเพี้ยนนะสลับไม่มี นะ
ครับ
มีอยู่แน่นอน
สี่หางนี่นะครับปู่
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าคนเรา ที่คัดออกมาแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่4ชุดถ้าเราอยากจะให้มันเป็นแบบการตลาด
ครับ
เราก็เล่นทั้ง4ตัว
ครับผม
เล่นทั้ง4ชุด
ครับ
โดยเป็นการป้องกัน
ครับ
เพราะว่าเวลา ของการออก หรือว่านาทีในการที่ว่าจะชูตัวเลข มันมีการคลาดเคลื่อนใช่ไหมเหมือนกับ
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าดาราศาสตร์
อืมครับผม
นะ ไอ้ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์
ครับ
เกี่ยวกับการเป็นอยู่ของมนุษย์ ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ย ก็ต้องอาศัยพวกนี้
ครับผม
ถึงอยู่ได้ถ้าไม่อาศัยพวกนี้โลกมนุษย์เราเนี่ย ล่มสลายกันไปหมดแล้ว
ครับปู่
นั่นแหละ ฉะนั้นว่าเลข บางครั้งบางคนบอกเลขนู้นเลขนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
การปฏิบัติของ มนุษย์เราจะเป็นคนธรรมดาก็ได้จะเป็นพระก็ได้จะเป็นพราหมณ์ก็ได้
ครับ
นะการปฏิบัติถ้าสงบ ถ้าจิตนิ่ง หรือมีสมาธิทำได้กันทั้งหมด
ครับผม
นะไม่ยากเลยตัวนี้ มาใส่ ไอ้ตัวหลักคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นตัวแม่ก
ครับ
็จริง แต่ตัวเลขเนี่ยบางครั้งมันออกไม่ตรง
ครับผม
แล้วก็ไปอ้างว่า หวยลงหวยล็อกมันไม่ใช่หวยล็อก
ครับ
นะ มันเป็นตัวเลขบวกกับคณิตศาสตร์ นะ เพราะว่าการหมุนเวียน
อืม
ของสภาวะโลกกับสภาวะธรรม แล้วก็คณิตศาสตร์ที่ตัวเลขที่มันหมุนอยู่เนี่ยวงล้อเนี่ย
ครับ
เปรียบเสมือนกับวงล้อของ เกวียน
ครับผม
ที่หมุนไป
ครับ
ที่โคที่ลากเกวียน
สูตร
ว่า
เข้ามากี่งวดแล้วครับปู่
<coughs> ตามที่ปู่นับดูนะย้อนหลังดูที่ปู่ทำมา
ครับ
ทั้งเข้าตัวตรงตัวโต๊ดเนี่ยรวมแล้ว46งวดแล้ว
46งวด
นะแต่ว่า
งวด
ที่มันเข้ามา2ตัวตัดเล่น2ตัวบน2ตัวล่าง ย้อนหลังไปนี่ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วแหละ นะ
3-4 ปีนะครับผม โอ
ใช่แต่
้
ปู่สมัยตอนนั้นมันยังไม่มีโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็ ปู่ก็เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่ง
ครับ
นะเพราะว่าชอบปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ
ชอบปล่อยกับ นิมิตที่เราเห็นให้แก่ญาติโยม นะญาติโยมเขามาวัดมาอะไรก็ สื่อสารกับโยมว่าโยม เลขตัวนี้ที่กองสลากเขาจะออกมันจะออกตัวนี้นะโยมแค่พูดแค่นี้
โอ
โด้ยมาก
ครับ ครับผม คือเลขสี่ตัวเนี้ยปู่จะย้ำตัวเดียวอ่ะให้วันไหนครับปู่
ก็วันออก
วันออกนะครับปู่จะย้ำให้วันออกประมาณกี่โมงครับปู่จะได้โทรหาครับผม
ก็ประมาณสัก เอาเป็นว่าเอาเที่ยงตรงก็แล้วกันเพราะว่า เราจะได้รู้ว่า วันพฤหัสนะจะมีราหูเข้ามาแทรกไหมจะมี
ครับ
อังคารเข้ามาแทรกไหม
ครับผม
และจะมีอาทิตย์เข้ามาแทรกไหมเราจะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดซะก่อน
ครับ ภายในสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ใช่ถูกต้องที่จับเอาไว้ที่ผมเขียน
คือ คือ
ปู่จะเน้นวันออก
ไว้ว่า
คือสี่ตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแค่ว่าจะเน้นตัวไหนใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ครับผม
วันออกปู่จะเน้นหางเดียว
วันออกปู่จะเน้นหางเดียวแต่ที่รู้ๆเนี่ย
ค่ะ
ผมจะจัดสี่ตัวนี่แหละครับ <laughs> ลอตเตอรี่
ทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยจับเอาไว้เนี่ย
ครับ
ไม่พลาดได้แน่นอนแต่ว่ามันมาสองตัว
ไม่พลาดได้แน่น ครับ
ก็ไม่ได้นะ
ครับผม
มาสองตัว ถ้ามัน ลงล่าง ถ้ามันลงล่างก็อาจจะได้
ครับ
นะ
อืมครับผม
แต่โดยมาก
ครับ
ถ้าจับแล้วเนี่ยมันจะขึ้นบนทั้งหมดถ้า
ครับครับ
ได้สองตัวถ้ามันเข้าสองตัวก็ไม่ได้อะไรนะเสือ
ครับผม
เราฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการทำยังไงจะได้กำไร
ครับ
ค่ะคือว่าปู่จะ
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่หางเดียวนะครับเนาะเข้ามาแล้ว46งวดนะครับหรือว่า3ปีกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ เลขหางเดียววันสุดท้ายนะครับอันนี้คือปู่ให้มา4หางก่อนคือ ให้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับแต่ว่าวันสุดท้ายตอนเที่ยงปู่จะให้เม็ดเดียวนะครับแต่ว่าเลข4ตัวนี่แหละครับผมจะทันไหมนะฮะแต่ผมว่าถ้าซื้อ4ตัวก็น่าจะทันนะสำหรับหยิบลอตเตอรี่นะครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ